จบข่าวแล้วติดตามชมเส้นทางบันเทิงต่อด้วยละครฟ้าพยับและวงเวียนหัวใจเป็นรายการต่อไปค่ะ
พุทธศาสนสุภาษิตในวันนี้นะคะ วิวาทางพยาโตทิสวา การทะเลาะวิวาทมีแต่โทษภัย
และปิดท้ายวันนี้ค่ะ เป็นภาพทะเลหมอกขาวลอยเคลื่อนผ่านบริเวณร่องหุบเขา เหมือนกับสายธารน้ำตกที่ไหลลงจากขุนเขาจิ่วหัว ในเมืองฉือโจวมณฑลอันฮุยทางตะวันออกของจีนนะคะ ดูงดงามราวกับภาพวาดด้วยหมึกจีนสุดตระการตาทำให้ที่นี่เป็นหนึ่งในจุดท่องเที่ยวยอดนิยมแห่งหนึ่งของชาวจีน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ